สวัสดีครับ ออกจากเกาะแล้วนะครับ มาดูซิได้อะไรบ้าง ผมกดไปแล้วนะครับ ได้มดคืนนะครับ มดที่ตายในเกาะนะครับ ได้คืนทุกตัว นะ ได้คืนทุกตัวนี่ ผม ยิงที10ตายไปแสนกว่าตัวนะครับ มด กาดที9ตายไป40,000กว่าตัว ได้คืนหมดเลยนะครับ คือ 100% นะ ส่วนมีอะไรอีก นี่คือรักษา จะได้คืน 70% นะครับ จะได้ทรัพยากรคืนจากการรักษามด ทั้งมดเกาะและมด ส่วนตัว นะครับ มดทหารนะครับ นะ ไม่รวมไอเทมเร่ง speed นะครับ คือได้ 70% คืนมา นี่ ใช้อะไรไปเท่าไหร่ ลองดูซินี่ ใช้เนื้อไป แสนคูณ 6,000 เนี่ย เท่าไหร่วะ <laughs> ตัดศูนย์ไปตัว 670 ล้านเนี่ยนะครับ นี่ถือว่าน้อยนะ นี่ลงเกาะเก่า ครับ ไป เรียกว่าไปพักผ่อนดีกว่า นะ เรียกว่าไปพักผ่อนดีกว่า แต่ก็เล่นเอาตัวเร่งรักษาหมดอะ <laughs> ฟัดกันวันสุดท้ายอะนะครับ ไม่ได้บูกัน ไม่ได้บูเยอะ นะ บูกันแค่วัน2วันเองนะครับ จาก 38 วันทั้งหมด นะครับ ถือว่าไปพักผ่อนเบาๆนะ ได้คืนมา 70% ครับ ได้ทรัพยากรคืนมา 70% ก็ คืนเข้าไปเก็บใน ไอเทมในกระเป๋า เข้าไปเก็บเป็นไอเทมในกระเป๋า นะครับ ไอที่มันอยู่ข้างนอกกระเป๋าเนี่ยเรามาใช้ไหมเวลาเก็บมันเก็บกลับคืนเข้าไปในกระเป๋า นะครับ ได้อะไรอีก อันนี้แจ้งว่าจบแล้วนะครับ อะไรจะหายไปบ้าง อะไรจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ ไข่มดเกาะก็จะกลายเป็นไข่ส้มธรรมดานะครับนะแล้วก็รีไซเคิลพวกเรซิน นะครับ ที่หมดอายุนะครับ นี่ เสริมเรซิน รีไซเคิลเป็นเนื้อมั้งจำไม่ได้ละนะครับ ผมได้ไปแล้ว นะครับ ผมได้กลับผมกดอะไรเทนรับมาแล้วนะครับอ่ะเหลืออีเวนต์นี่ผมยังไม่ได้กดรับ ได้อะไรบ้าง มาดูกัน ได้อันนี้เกียรติยศแน่ไปดูในคลิปเกียรติยศนะครับ นี่คือรางวัลที่ได้จาก range หรือว่าช่วงเกียรติยศที่คุณได้ นะครับ ผมอันดับ 74 มันจะอยู่ใน range 51 ถึง 100 หรือ 200 เนี่ยแหละนะครับ ก็อยู่ใน range นี้ นะครับ ได้เท่ากันหมดใน range นี้นะครับ นี่ ได้สำหรับอะไรนะ อะไรนะ อะไรลืมชื่อมันซะละ เชื้อรายีนแบคทีเรียเซลล์อะไรเนี่ยเนี่ยครับได้มาหลายร้อยอยู่นะ ได้มาหลายร้อยอยู่นะครับ ก็เอาไปใช้อัพ พวกนั้นนะพวกยีนเซลล์เชื้อรานะ ได้ทรัพยากรนะครับ กดรับเลย นี่ เร่งมานิดหน่อยนะครับสำคัญตรงไอ้พวกนี้พวก อัพเซลล์อัพยีนอัพแบคทีเรียนี่แหละนะครับ ของสำคัญ ต่อไปรางวัลครอบครอง นี่ผมเป็น R4 ครับผมได้รางวัลนักสำรวจเกาะทะเลระดับ R4 นะครับได้ไข่กลายพันธุ์สำรวจ10 ฟองนะครับเดี๋ยวมาฟักกันเลยได้ซากสัตว์ 6,200 ทรัพยากรนี่เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ ได้เร่งมาด้วยนะครับสำคัญนี่สำคัญซากสัตว์กับไข่ ไข่นี่ได้มดเกาะแน่ๆตัวหนึ่งแน่ๆนะ1ตัว บางคนได้มากกว่า1ตัวได้2ตัวก็มี นะครับเดี๋ยวมาฟักกันว่าจะได้เท่าไหร่ฟักได้เลยไม่มีผลกับวันพฤหัสคือไม่มีคะแนนในวันพฤหัสครับ ไข่กลายพันธุ์สำรวจนี่ไม่มีคะแนน ฟักได้เลย ต่อไปรางวัลสำหรับภูมิทัศน์มหัศจรรย์นี่ ได้ให้เพื่อนรักษาขอบคุณมาก ครอบครอง ภูมิทัศน์เลเวล9เลเวล9มี3อันนะ สีผมนะครับได้1อันได้1อัน ก็ได้รางวัลนี่ได้ไข่สัตว์ป่าได้ไข่ส้มนะครับได้อัพนี่เซลล์ยีนเชื้อราแบคทีเรียมาอีกแล้วนี่สำคัญสำคัญ นะครับลงเกาะ ขอให้ลงเถอะครับเกาะเก่าเกาะใหม่ ขอไอ้รางวัลเพียบ นะยอมเสียเวลา38วันอยู่บนเกาะนะครับ รางวัลเยอะจริงๆอยู่ให้ครบนะ ไม่ใช่ออกมาก่อนนะอยู่ให้ครบนะครับ แล้วก็สุดท้าย รางวัลที่แฟรี่ให้ผู้เข้าร่วมเกาะ แฟรี่ผู้เข้าร่วมเกาะ นะครับ ได้เปลือกส้มเปลือกหนึ่งได้ไข่ส้มไข่สัตว์ป่าสีส้ม5ดาว นะครับนะได้นิวเคลียสใหญ่นี่อัปเกรดยีนแบคทีเรียนี่พวกนี้นะครับ นะได้อาหารแมลงด้วยนี่แฟรี่ให้มาขอบคุณครับ แน่ เห็นไหม ลงเกาะเถอะครับได้ ของดีๆทั้งนั้น นะครับมาฟักไข่กันดีกว่า มาฟักไข่มดเกาะ การันตีตัวที่3นะครับลงเกาะ1ครั้งไม่ว่าจะเกาะเก่าเกาะใหม่คุณจะได้มดเกาะ3ตัว นะครับมดเกาะ3ตัวแบบแรนดอมนะเลือกได้1ตัวตอนขาเข้านะครับแล้วก็ตัว100ใช่ตัวโชคดี100เป็นสุ่มแล้วก็ตัวเนี้ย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 ตัวที่จะได้จากรางวัลเนี่ยนี่ สุ่มเหมือนกันครับมา นี่มันเขียนไว้ว่าอะไร ไข่กลายพันธุ์สำรวจฤดูกาล10 ฟองนะในการต่อสู้ระดับโลกเพื่ออำนาจการฟักไข่สำรวจฤดูกาลฟักไข่มดพิเศษ การสำรวจการฟักไข่ก่อน5ครั้งจะได้รับมดพิเศษเกาะทะเลฤดูกาลหรือ ถิ่นธุรกันดารฤดูกาลอย่างน้อย1ตัวนะเห็นไหมเห็นไหม จะได้มดเกาะเก่าหรือเกาะใหม่1ตัวแน่ๆ ไอเทมนี้จะหายไปหลังจาก ปิดการ อะไรเนี่ยฟักไข่ฤดูกาลแล้วโอเคป้าย นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับโอกาสเดี๋ยวให้ดูโอกาส ดูไหนวะดูนี้ มีบอกไหมนี่ นะครับ คุณจะมีโอกาสได้ นี่ มดที่คุณมีโอกาสได้ เหล่านี้ครับ เหล่านี้ เยอะจริงๆ 2% แต่ได้แน่ๆนะ แล้วก็ได้ตัวใดตัวหนึ่ง ตัวใดตัวหนึ่งในเหล่านี้ครับนี่ มดเกาะน้ำตาลอาคาเซียกินสัตว์ด้วงดำเต่าหัวโล่ตัดใบยากองทัพเลือดเลื่อยตัดท่อทอง นะครับจะมีโอกาสได้เหล่านี้อ่ะมาดูกันครับมาดูกันครับผมจะได้อะไรเอาไปไหนแล้ว <laughs> ตอนนี้นี่ ใน5ครั้งแรกต้องได้มดฤดูกาลแน่ๆ1ตัวเป็นมดการันตีแบบสุ่ม ใบที่1ยังไม่ได้ ใบที่2ยังไม่ได้ ใบที่3ได้แล้วปิ้ง เต่าหัวโล่ มดกัดตึงๆแต่ฉันเล่นสายยิง <laughs> มา 3-4 ตัวแล้วแชร์ซะหน่อย <laughs> เอา ได้ก็ดีกว่าไม่ได้นะได้ก็ดีกว่าไม่ได้ นะครับ มีอีกไหมตัวที่2ขออีก2ตัวนะ ไม่เคยได้2ตัวเลยไม่เคยได้2ตัวเลยขอ2ตัวนะ ขอ2ตัว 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 ได้ตัวเดียว <laughs> ใครได้2ตัวมาอวดกันได้นะครับนะผมได้ตัวเดียว นะครับนี่ การฟักไข่สำรวจได้เต่าหัวโล่นะครับตัวเดียวบางคนได้2ตัวตรงนี้อยู่ตรงนี้มี2ตัว นะครับ เต่าหัวโล่เต่าหัวโล่เต่าหัวโล่ไหนๆก็ได้มาละไปดูกัน เจ้าเต่าหัวโล่ เปิด skill ครบแล้วนะแต่แทบจะไม่ค่อยได้ใช้ นะครับเนี่ยครบแล้ว อัพดาวยังได้อะ เนี่ยมีเปลือกเหลืออีก3 <laughs> อัพดาวยังได้อะนะครับ แต่ไม่ได้อัพนะครับ ไม่ดีเหรอเปล่าผมเล่นสายยิง กาดยิงๆกันแหละแต่ตัวกาดตัวหน้าไม่ได้ใช้เต่าหัวโล่นะครับเพราะว่ามันเหมาะกับทีมกาดล้วน นะครับยังไงไปดูสิ นี่ skill ที่2มันสุ่ม ระยะมีผล2หมายความว่าไง สุ่มพันธมิตร2ทีมอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับอันนี้อยู่ตรงไหนก็ได้ สุ่มพันธมิตรสุ่มเพื่อนเรา2ทีมให้ทำไม การรักษาขบวนเล็ก2ขบวนแบบสุ่มของฝั่งเราในแต่ละรอบอัตรารักษา 150% นะครับรักษาฮิวอะนะครับฮิวเพื่อนอันนี้ฮิวเพื่อน แบบ 100% ด้วย คือไม่ต้องว่าเอื้อนเอ่ยว่าเท่าไหร่คือกูรักษาหมดอะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยหน่อย2ทีม นะครับอาจจะเป็นตัวเองก็ได้หรือเป็นเพื่อนตัวไหนก็ได้2ทีมใน1รอบนะครับ skill นี้เป็น skill ที่ออกอัตโนมัติ 100% อ่ะไม่ดีเหรอ มันก็ดี <laughs> เอา skill ที่5นะครับ สุ่ม1ทีมศัตรูในระยะมีผลช่วงระยะมีผล4คือมันอยู่แถวหลังสุดมันก็ออก skill นี้ได้นะครับโอกาส 80% ถือว่าสูงมากนะครับสร้างความเสียหาย 210% ให้กับขบวนเล็ก1ขบวน ของศัตรูแบบสุ่มบวกระดับมดพิเศษนะครับคือระดับ50นะ แล้วก็มีอัตรา 50% ที่จะเข้าสู่สถานะปลดอาวุธ ไม่สามารถเกิดการโจมตีปกติได้เป็นเวลา1รอบคือศัตรูที่เราตบเนี่ย จะโดนปลดอาวุธครับ ไม่สามารถตบเรากลับได้มดทหารนะมดทหารที่โดนตัวนี้ตบจะตบกลับไม่ได้1รอบคือรอบหน้ามันตบกลับไม่ได้อะ แต่ว่ามดนำยังปล่อย skill ได้อยู่นะ งงป่ะ มดนำมันสามารถออก skill ได้แต่ว่ามดทหารที่ ไอแม่ทัพมันน่ะยัง บู๊ได้อยู่นะครับแต่ พลทหารที่ตามทัพมาเนี่ย ตบเราไม่ได้1รอบนะครับนะ ถ้าโดนนะซึ่งโอกาสโดนสูงนะครับคือ 80% ก็ถือว่า ใช้ได้ก็ไม่ได้ว่าใช้ไม่ได้ skill ที่7นะครับ เพิ่มเลือดนะครับให้กับมดกาดมันสายป้องกันนะ ที่ให้เลือดก็ถือว่าถึกขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ที่8ครับ ให้กับทีมทั้งหมดในขบวนก็คือ เพื่อนให้เพื่อนทั้งหมดนะครับนี่ ไม่มีโอกาสว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคือให้ทันที นะครับมีผลเหมือน skill 2ใช่ไหมคือออกทันทีนะครับ เป็นมดที่ออก skill ทันทีใน skill ที่8นี้นะครับ ความเสียหายเพิ่มเติมจาก skill ของขบวนเล็กมดกาดทั้งหมดของฝ่ายเรา ลดลง 30% ใน4รอบแรก คือลดความเสียหายจาก skill ลง 30% ให้ไอ้ลูกทัพเราอะนะครับ ทั้ง3ขบวนเลย แล้วไม่ดีเหรอมันก็ดี <laughs> ลองใช้ดู ลองใช้ดู ลองใช้ดูนะครับมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรตัวนี้นะครับถือว่าเป็นมดกาดที่ไม่ขี้เหร่อะไร แต่ผมไม่ได้อัพ T10 มดกาดมาไง เดี๋ยวไว้มี T10 ก็จะเอามาใช้อยู่นะครับ ตีลิ่นได้ไหม ไม่ค่อยแนะนำเพราะตีลิ่นมันไม่ได้ตีเรากลับนะครับเราไม่ต้องเติมเลือดใคร เราไม่ต้อง buff ลดการสูญเสียจาก skill เพราะว่าลิ่นไม่ได้มี skill ใส่เราตัวนี้ไม่เหมาะกับตีลิ่นเหมาะกับตีรังหรือเฝ้ารัง นะครับ โอเคแน่แถมใช่ไหมแถมเต่าหัวโล่ให้ด้วยนะครับ อันไหนที่พอจะรู้นะครับก็จะแนะนำกันนะเพื่อจะได้เพื่อนๆจะได้อ่าน skill เป็นนะครับ นะครับมันอยู่สายสนับสนุนนะเป็นมด เป็นเหมือน priest เหรอใช่ไหมตบได้นิดนึงนะครับแล้วก็มี buff ช่วยเหลือ2 skill นะครับ buff เลือดกับ buff ลด damage จาก skill ของมดนำนะครับก็ถือว่า ก็พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ นะเอาไว้นำดีไหม นำไม่ค่อยดีนะครับนำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอามันไปออกมันเอามาอยู่แถวกลางแถวล่างไว้เติมเลือดดีกว่า นะครับ ลองดูลองใช้ดูนะได้ผลยังไงแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับโอเค จบเรื่องรางวัล จากเกาะ นะครับได้อะไรกันก็มาคุยกันในเพจเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ในเพจเกมมดแล้วมาคุยกัน นะครับจะได้แปะรูปแปะอะไรได้เพราะว่าใน YouTube มันแปะรูปไม่ได้นะครับนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้สักนิดนึงและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกันด้วย นะส่วนเพจเกมมดคืออะไรเพจเกมมดคือเพจใน Facebook นะที่เพื่อนๆมาคุยกันได้คนไทย 3-4 พัน 5,000 คนเยอะแยะมากนะครับอยู่ในนั้นก็ที่เล่นเกมมดนี้นะเกมนี้นะเกมเดียวกันนะครับทีมเดียวกัน มาคุยกันนะครับเพื่อนๆต้อง เล่น Facebook ก่อนต้องเล่น Facebook ก่อนนะแล้วก็ มากด เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้นะกดที่ลิงก์เนี่ยแล้วก็กดสมัครสมาชิก ไม่เสียตังค์แต่ต้องตอบว่าฉันยินยอม อ่านกฎกติกาก่อนแล้วตอบฉันยินยอมพิมพ์ภาษาไทยนะว่าฉันยินยอม นะครับแอดมินเห็นฉันยินยอมปุ๊บแอดมินก็จะอนุมัติให้เพราะว่าคุณเป็นคนไทย นะเสร็จแล้ว พอคุณจะโพสต์อะไรก็ตามเนี่ยก็รอแอดมินคัดกรองนิดนึงว่าโพสต์นั้นผิดกฎหมายไหมนะครับขายยาเสพติดหรือเปล่าแชร์เว็บพนันหรือเปล่าอันนี้ผิดกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเว็บจะปลิวก็ต้องคัดกรองกันหน่อยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะคอมเมนต์ในโพสต์ต่างๆที่มีคอมเมนต์ได้เลย นะครับอย่าหยาบคายแล้วกันแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องการเมืองแล้วก็ อย่าคุยที่มันแบบกระทบกระทั่งกันคนไทยด้วยกันนะครับคุยกันดีๆพูดจากันดีๆนะ โอเคครับ ขอบคุณ ที่รับชมรับฟังจนจบนะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มดเต่าตึงๆจ้า ฮิว